สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับ ในเกม Minecraft นั่นเองอยู่ในเป็น texture นะครับแบบ หนึ่งจุดศูนย์จุดศูนย์ ตัวเต็ม นั่นเองนะครับ ว้าว map ในวันนี้ที่ผมจะเสนอก็คือ map นี้ว้าวโอ้ นี่นะครับ สองร้อยบล็อกครับ โอเคก็ขอกราบสวัสดี ท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับวัน เรามาพบกับผม ปุน Channel ในรายการ อะไรก็ไม่รู้นะครับ ผมยังไม่ได้ผมยังไม่ได้ชื่อรายการเพราะว่าผมก็เพิ่งมา cast เกมวันนี้เนี่ยแหละ นะครับ เออ ปะไปเริ่มด่านที่หนึ่งด่านเจียงไปแล้วเฮ้ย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  มันเล็กมันเล็กอะมันเล็ก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันให้เราเอา เฮีย เกือบจะถึงแล้ว เมื่อกี้เกือบจะถึงแล้วครับท่านผู้ชมแต่กูตาย โอ้ยจืบ ปะจืบ ปะจืบ โอ้ย เอ้ย เฮ้ยทำไมมันเป็นแบบนี้ ไม่เคยผ่านเลยวะ ผ่านมาแค่ตาแรกตัดคลิป เด วิลเอ้ย เดวิล โอเค ขอตัดคลิปตอนที่ผม ทำได้ก่อนนะครับ แป๊บขอตัดคลิป เออแป๊บตัดคลิปเด้